ครับ
สัมมาอาชีวะนะ
อา
คุณผู้ชมทีนี้มาดูเรื่องนี้กันหน่อยค่ะต้องบอกว่าเป็นเหตุการณ์ผู้ก่อการดี
ครับ ครับ
มีผู้ชายคนหนึ่งค่ะขี่มอเตอร์ไซค์แล้วเห็นถังขยะเนี่ยเห็นไหมล้มระเนระนาดแบบนี้คือที่จันทบุรีเนี่ยน้ำจากน้ำฝนเนี่ยคือฝนตกหนักมากพอฝนตกหนักเสร็จปุ๊บคุณเห็นไหมล่ะ
อะฮะ ครับ ขยงขยะ
น้ำเจิ่งนองแบบนั้นนะคะ ถังขยะนับ10ถังค่ะขยะเกลื่อนเป็นดาวกระจายเลยนะคะปรากฏว่าคุณเห็นไหมมีคนขี่มอเตอร์ไซค์ทั้งที่ตัวเองก็เปียกอ่ะบางคนนี่นะโอ้ขี่ไปเลยนึกออกไหมคะแต่นี่จอดรถค่ะเห็นไหม
ครับ มาเก็บเสียหน่อย
ลงมาเก็บถังขยะ ให้มันอยู่เป็นที่เป็นทางจิตใจดีมากเราไปถามว่าทำไมถึงต้องเสียสละอะไรเยี่ยงนี้เขาบอกว่าผมก็กลัวไงกลัวว่าถ้าเกิดว่ารถคันอื่นที่เขามาแล้วไม่เห็นเนี่ยไปชนเขาเนี่ยอาจจะกลายเป็นอุบัติเหตุถึงขั้นว่ามีใครเสียชีวิตได้สุดท้ายกลายมาเป็นคลิปให้เราได้ดูสังคมไทยยังน่าอยู่แบบนี้นะคะนี่ต้องขอบคุณเพจศูนย์ควบคุมความปลอดภัยเทศบาลเมืองจันทบุรีนะคะที่เอาคลิปนี้มาโพสต์ไว้ให้เราได้ดูค่ะจุดเกิดเหตุก็คือถนนเทศบาล1ผ่านซอยข้างโรงเรียนเนี่ยคุณผู้ชมดูนะ
ครับ ครับ
คะทีนี้คุณผู้ชมหาหลังจากที่คลิปนี้ถูกแชร์ออกไปแล้วเพียงไม่กี่ชั่วโมงชาวเน็ตแห่แสดงความชื่นชมหนุ่มน้ำใจงามคนนี้นะคะแล้วชาวเน็ตบางคนแน่นอนว่าเขาก็อยากจะรู้ว่าหนุ่มน้ำใจงามคนนี้คือใคร
อะฮะ
มีชาวเน็ตบางคนค่ะมาให้ข้อมูลบอกว่าผู้ชายคนนี้น่าจะเป็นช่างของโชว์รูมขายรถยนต์ยี่ห้อดัง
ครับ
ในจังหวัดจันทบุรีแหละดูจากเครื่องแบบที่เขาใส่นะคะ ก็เป็นคลิปดีๆที่เรานำมาฝากเที่ยงนี้นะคะทำให้สังคมได้รู้ว่าจริงๆแล้วสังคมไทยยังมีคนดีแล้วน่าอยู่ค่ะ
นะครับก็เห็นอะไรก็ไม่ปล่อยผ่านไปนะฮะก็เห็นเรื่องของส่วนรวมเป็นสิ่งสำคัญนะครับ